โยฮันบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดถึงข้อสามสิบพร้อมคำอธิบาย โครงร่างคอควาย พระบุตรทรงเสมอภาคกับพระบิดาในการประทานชีวิตและการดำเนินการพิพากษา ข้อสิบเจ็ดถึงข้อสามสิบ โยฮันบทที่ห้าข้อสิบเจ็ด โยฮันบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดคำอธิบายหนึ่ง การงานแห่งการเนรมิตสร้างของพระเจ้าได้สำเร็จไปแล้วในเล็บเยเนซิสบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อสาม แต่พระบิดากับพระบุตรยังคงทำงานเพื่อการช่วยไถ่และการก่อสร้างอยู่อย่างต่อเนื่อง โยฮันบทที่ห้าข้อสิบแปด เหตุฉะนั้นพวกยูดาห์ยิ่งพยายามหาทางที่จะฆ่าพระองค์เสีย เพราะพระองค์ไม่เพียงละเมิดวันสะบาโตเท่านั้น แต่ยังได้เรียกพระเจ้าว่าเป็นพระบิดาของพระองค์ด้วย ซึ่งเป็นการกระทำตนเสมอกับพระเจ้า โยฮันบทที่ห้าข้อสิบแปดคำอธิบายหนึ่ง ในด้านหนึ่งผู้ที่เคร่งศาสนาเหล่านั้นถือรักษาวันสะบาโต แต่ในอีกด้านหนึ่งก็พยายามหาทางจะฆ่าพระเยซู แล้วพวกเขาจะพักสงบได้อย่างไร เพราะทัศนะแห่งศาสนาของพวกเขาจึงทำให้คิดไปว่าการที่เขาฆ่าคนที่ไม่ถือรักษาพิธีการแห่งศาสนาของเขานั้น เป็นการปรนนิบัติพระเจ้า ในเล็บบทที่สิบหกข้อสอง นี่คือการที่ซาตานได้วางยาพิษแก่ผู้คน โดยใช้ศาสนาทำให้ผู้คนเข่นฆ่ากัน เหมือนกับที่มันได้วางยาพิษแก่ผู้คนด้วยความบาปนั่นเอง โยฮันบทที่ห้าข้อสิบแปดคำอธิบายสอง แท้จริงแล้วพระบุตรกับพระบิดาทรงเป็นหนึ่ง ในเล็บบทที่สิบข้อสามสิบ โยฮันบทที่ห้าข้อสิบเก้า พระเยซูจึงตรัสตอบเขาว่าเราบอกท่านทั้งหลายจริงๆว่า พระบุตรไม่อาจกระทำสิ่งใดที่มาจากพระองค์เอง นอกจากสิ่งซึ่งพระองค์ได้เห็นพระบิดาทรงกระทำ เพราะสิ่งใดที่พระบิดาทรงกระทำ สิ่งเหล่านี้พระบุตรจึงทรงกระทำตามด้วย โยฮันบทที่ห้าข้อสิบเก้าคำอธิบายหนึ่ง อธิบายคำว่าพระบิดา แปลตามตรงคือพระองค์ผู้นั้น โยฮันบทที่ห้าข้อยี่สิบ เพราะว่าพระบิดาทรงรักพระบุตรและทรงสำแดงให้พระบุตรเห็นทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำ และพระองค์ยังจะทรงสำแดงให้พระบุตรเห็นการที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก จึงจะทำให้ท่านทั้งหลายประหลาดใจ โยฮันบทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ด เพราะพระบิดาทรงทำให้คนที่ตายแล้วฟื้นขึ้นมา และประทานชีวิตให้เขาฉันใด พระบุตรก็สามารถประทานชีวิตให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์เช่นเดียวกันฉันนั้น โยฮันบทที่ห้าข้อยี่สิบสอง เพราะว่าพระบิดาก็มิได้ทรงพิพากษาผู้ใด แต่พระองค์ได้ทรงมอบการพิพากษาทั้งสิ้นไว้แก่พระบุตร โยฮันบทที่ห้าข้อยี่สิบสาม เพื่อจะให้คนทั้งปวงนับถือพระบุตร เหมือนกับที่ได้นับถือพระบิดา ผู้ที่ไม่ได้นับถือพระบุตรก็ไม่ได้นับถือพระบิดาผู้ทรงใช้พระบุตรมา โยฮันบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่ เราบอกท่านทั้งหลายจริงๆว่า ผู้ที่ฟังคำของเราและเชื่อพระองค์ที่ทรงใช้เรามา ก็มีชีวิตนิรันดร์ และไม่ได้เข้าไปในการพิพากษา แต่ได้ผ่านพ้นความตายเข้าสู่ชีวิตแล้ว โยฮันบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่คำอธิบายหนึ่ง อธิบายคำว่าชีวิตนิรันดร์ ดูบทที่สามข้อสิบห้าคำอธิบายหนึ่ง โยฮันบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่คำอธิบายสองอธิบายคำว่าการพิพากษา หรือการปรับโทษ โยฮันบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่คำอธิบายสามอธิบายคำว่าความตาย ต้นกำเนิดของความตายคือต้นไม้แห่งความรู้ ส่วนต้นกำเนิดของชีวิตคือต้นไม้แห่งชีวิต ในวงเล็บเทียบเยเนซิสบทที่สองข้อเก้าข้อสิบเจ็ด ดังนั้นการผ่านพ้นความตายเข้าสู่ชีวิตนั้นเป็นการเปลี่ยนต้นกำเนิดของการดำเนินชีวิตนั่นเอง โยฮันบทที่ห้าข้อยี่สิบห้า เราบอกท่านทั้งหลายจริงๆว่าเวลานั้นจะมาถึงและบัดนี้ก็ถึงแล้วคือเมื่อผู้ที่ตายแล้วจะได้ยินพระสุรเสียงแห่งพระบุตรของพระเจ้าและผู้ที่ได้ยินนั้นจะมีชีวิต โยฮันบทที่ห้าข้อยี่สิบห้าคำอธิบายหนึ่ง อธิบายคำว่าผู้ที่ตายแล้ว ไม่ได้หมายถึงผู้ที่ตายทางกายภาพแต่หมายถึงผู้ที่ตายทางวิญญาณ ซึ่งสอดคล้องกับเอเฟโซบทที่สองข้อหนึ่งข้อห้าและโกโลไซบทที่สองข้อสิบสาม ฉะนั้นคำว่าชีวิตในข้อนี้ก็ต้องหมายถึงการมีชีวิตเป็นขึ้นมาในวิญญาณไม่ใช่การเป็นขึ้นของร่างกายแห่งเนื้อหนังที่ได้กล่าวไว้ในข้อยี่สิบแปดถึงข้อยี่สิบเก้า โยฮันบทที่ห้าข้อยี่สิบหก เพราะว่าพระบิดาทรงมีชีวิตในพระองค์เองฉันใดพระองค์ก็ได้ทรงประทานให้พระบุตรมีชีวิตในพระองค์เองฉันนั้น โยฮันบทที่ห้าข้อยี่สิบเจ็ด และได้ทรงประทานให้พระบุตรมีอำนาจที่จะดำเนินการในการพิพากษาด้วยเพราะพระองค์ทรงเป็นบุตรมนุษย์ โยฮันบทที่ห้าข้อยี่สิบเจ็ดคำอธิบายหนึ่งอธิบายคำว่าบุตรมนุษย์องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าในวงเล็บข้อยี่สิบห้า ดังนั้นพระองค์จึงทรงประทานชีวิตให้มนุษย์ได้ในวงเล็บข้อยี่สิบเอ็ด พระองค์ก็ทรงเป็นบุตรมนุษย์ด้วยดังนั้นจึงทรงปฏิบัติการพิพากษาได้ โยฮันบทที่ห้าข้อยี่สิบแปด ท่านทั้งหลายอย่าประหลาดใจในข้อนี้เลยเพราะเวลานั้นจะมาถึงคือเมื่อคนทั้งหลายที่อยู่ในอุโมงค์ฝังศพจะได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์และก็จะออกมา โยฮันบทที่ห้าข้อยี่สิบแปดคำอธิบายหนึ่ง อธิบายข้อความคนทั้งหลายที่อยู่ในอุโมงค์ฝังศพ มีนัยยะถึงผู้ที่ร่างกายได้ตายและถูกฝังอยู่ในอุโมงค์ฝังศพ ดังนั้นการที่พวกเขาออกมาจากอุโมงค์ฝังศพในข้อยี่สิบเก้าก็คือการเป็นขึ้นของร่างกายนั่นเอง โยฮันบทที่ห้าข้อยี่สิบเก้า ผู้ที่ได้ประพฤติดีจะไปสู่การเป็นขึ้นแห่งชีวิต แต่ผู้ที่ได้ประพฤติชั่วจะไปสู่การเป็นขึ้นแห่งการพิพากษา โยฮันบทที่ห้าข้อยี่สิบเก้าคำอธิบายหนึ่งอธิบายคำว่าการเป็นขึ้นแห่งชีวิต นี่คือการเป็นขึ้นของผู้เชื่อที่ได้รับความรอดซึ่งจะเกิดขึ้นก่อนอาณาจักรพันปีในเล็บวิวรณ์บทที่ยี่สิบข้อสี่ข้อหก หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อยี่สิบสามข้อห้าสิบสอง หนึ่งเทสโลนิเกบทที่สี่ข้อสิบหก เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาผู้เชื่อที่ตายแล้วจะเป็นขึ้นมารับสุขชีวิตนิรันดร์ดังนั้นการเป็นขึ้นนี้จึงเรียกว่าการเป็นขึ้นแห่งชีวิต โยฮันบทที่ห้าข้อยี่สิบเก้าคำอธิบายสองอธิบายคำว่าประพฤติชั่ว ดูบทที่สามข้อยี่สิบคำอธิบายหนึ่ง โยฮันบทที่ห้าข้อยี่สิบเก้าคำอธิบายสาม อธิบายคำว่าการเป็นขึ้น นี่คือการเป็นขึ้นของผู้ที่ไม่เชื่อที่ต้องพินาศซึ่งจะเกิดขึ้นภายหลังอาณาจักรพันปีในเล็บวิวรณ์บทที่ยี่สิบข้อห้าข้อสิบสอง บรรดาผู้ที่ไม่เชื่อซึ่งตายไปแล้วทั้งหมดจะต้องเป็นขึ้นมาภายหลัง หนึ่งพัน ปีนี้เพื่อจะรับการพิพากษาที่หน้าพระที่นั่งใหญ่สีขาวในเล็บวิวรณ์บทที่ยี่สิบข้อสิบเอ็ดถึงข้อสิบห้า ดังนั้นการเป็นขึ้นนี้จึงเรียกว่าการเป็นขึ้นแห่งการพิพากษา ในข้อยี่สิบสี่ถึงข้อยี่สิบหกของบทนี้ได้กล่าวถึงการชุบวิญญาณให้มีชีวิต ส่วนข้อยี่สิบแปดถึงข้อยี่สิบเก้านั้นกล่าวถึงการเป็นขึ้นของทั่วทั้งตัวในเล็บรวมทั้งร่างกาย โยฮันบทที่ห้าข้อยี่สิบเก้าคำอธิบายสี่อธิบายคำว่าการพิพากษา หรือการปรับโทษ โยฮันบทที่ห้าข้อสามสิบ เราไม่อาจกระทำสิ่งใดที่มาจากเราเองเราได้ยินอย่างไรเราจึงพิพากษาอย่างนั้นและการพิพากษาของเรานั้นก็ยุติธรรม